สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันหยุดนะคะแจงจะไปซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้ราบ11นะคะเดี๋ยวเราไปซื้อต้นไม้พร้อมกันค่ะ
อันนี้ก็สวยต้นละ100นี่เดี๋ยวเราจะต้นนี้ผีเสื้อภูเขา นี่ค่ะ ผีเสื้อภูเขาต้นละ80 บาท นี่ ต้นนี้150 บาท ต้นนี้250 บาท นี่นะคะ250 บาท
ต้นนี้ก็สวยนะคะแต่แจงไม่ทราบว่ามันชื่อต้นอะไรนะคะดอกจะเป็นสีแดงๆใบจะเป็นสีม่วงค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะชื่อต้นหงฟูค่ะต้นละ120นะคะอันนี้นะคะกระถางนี้120
โป๊ยเซียนต้นละ60 บาท นี่ เฮงเฮงเฮง ต้นนี้ต้นจัสมินด่างนะคะ เนี่ยค่ะต้นจัสมินด่าง นี่ ต้นฝาประดิษฐ์นี่นะคะ นี่ถ่ายใกล้ๆอันนี้ ฝาประดิษฐ์ต้นละ20 บาท ดอกเขาก็จะเป็นสีม่วงๆสวยดี ปลิกหางกระรอก หางก็เหมือนกระรอก นี่เต็มเลย ช้อนเงินช้อนทองอันนี้ ใหญ่นะคะ250 บาท เยอะเลยค่ะเนี่ย ต้นมะนาวออกลูกทุกรูขุมขนอะ ไปดูดิ โห ทำไมออกลูกเยอะขนาดนี้ พันโคตรดกแน่เลย นี่ไทรใบด่าง250ต้นใหญ่มาก
ในนี้ก็มีร้านค้าของครอบครัวพี่ๆทหารเยอะเลยนะคะ ตรงหน้าร้านแต่ละร้านก็จะติดป้ายชื่อของ พี่ๆทหารค่ะ นี่จ้าบางต้นไม้บางชนิดนะคะ เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ
อันนี้ต้นเศรษฐีเรือนแก้วค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะเศรษฐีเรือนแก้ว ต้นผีเสื้อราตรี นี่ต้นผีเสื้อ เขาก็จะเหมือนผีเสื้อ อันนี้ต้นละ100
เห็นไหมลูกนั่นอ่ะ ก็คือถ้าไม่มีคนที่เป็นทหารตรงนี้ก็ไม่มีสิทธิ์
อ๋อ
ไม่มีสิทธิ์ขาย มีสิทธิ์ขายได้ก็ต่อเมื่อคนที่รับราชการตรงนี้เท่านั้น
อ๋อ
<laughs> ฟรีลูก
ฮะ
ไม่ได้เสียค่าที่
จริงเหรอคะ ก็ดีอ่ะ
ไม่เสียน้ำสอนเสียไฟ
ดีอ่ะ ได้ทำงาน ได้ขายต้นไม้เลย แล้วก็ไปเอาต้นไม้ข้างนอกมาขาย
ไม่ใช่ก็คือไม่ให้ขายราคาแพง
อ๋อ
คือเหมือนบังคับเราว่าประหยัดราคาแพงนะ ถ้าไม่อะไรเชิญคุณออกนะคะแล้วคุณก็ต้องติดคุกด้วยนะคะ
อ๋อ
เห็นไหม
เชิญคุณออกนะคะ
ที่เลี้ยงในร่ม
อ๋อไฮเดรนเยียเลี้ยงในร่ม
เลี้ยงได้ในบ้านอย่างนี้ลูก
อ๋อ ต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
350
350ดอกสวยดิ
ก็หน้าวัวหน้าถามว่าหน้าวัวทนที่กว่าอันนู้นสังเกตไหมอันหน้าวัวอันเนี้ย
ใช่
อันนั้นน่ะทนจะอยู่อย่างนั้นเลย5
อ๋อ
เดือน6 เดือน ใช่ไหม
5 เดือน6 เดือนแต่อันนี้สวย
แต่ว่าอันนั้นแค่350อันนี้350ก็จริง
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะอยู่กับเราสักประมาณ15 วันแล้วเขาก็ไป
แล้วก็มาใหม่
แล้วก็แต่ไม่ดอกเขาก็จะออกขึ้นมาแตกเรื่อยๆข้อดีของเขาตรงเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
เขาเป็นไม้ที่บอบบางหนูจับเขาเด็กเขานิ่มมาก
โอ้
อันนั้นน่ะไม่นิ่มเลย ม่วงม่วงแล้วเขาจะมาออกขำ
อ๋อเปลี่ยนสีได้
เขาเปลี่ยนสีของเขาเอง วงจรของเขา
ค่ะ ต้นนี้ป้าขายเท่าไหร่คะ
แต่ต้นนั้นน่ะ500
700 อ๋อต้นเล็ก500ไอ้นั่นไอ้อะไรนะ
ไทรใบสัก
ไทรใบสัก500
อันนี้700อันนู้น500
ค่ะ หัวใจสีม่วง ต้นหัวใจสีม่วงกวักทอง อันนี้นะคะต้นกวักทอง อันนี้ต้นฤาษีผสมนะคะสวยมากนี่ ต้นฤาษีผสมจะเป็นสีแดงๆ โอ้ นี่ยางอินเดีย280
ในนี้เขาก็จะมีโซนที่เป็นร้านขายกระถางต้นไม้ด้วยนะคะ ดินปลูกกระถางต้นไม้เป็นซีเมนต์เป็นกระถางดินเผาอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นนี้ต้นนีออนนะคะ150 บาทดอกเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ที่เราซื้อไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ป้าแกเก็บไว้ให้ ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ยดำจะซื้อแบบจะซื้อผักนั้น20 บาท ไอ้20 บาทค่ะ เขาผ่านเจอพอดี อันนี้เป็นไม้ฟอกอากาศทั้งร้านเลย
ได้เวลากลับจริงๆแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ บ๊ายบายจ้า
LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서.